เด็กๆจะไปปากซอยมีใครจะเอาอะไรไหม
มีมีจดนะกูจะฝากซื้อยาสีฟันหน่อย
ไม่ต้องจดหรอกพี่เจโปเอายาสีฟันอะไรเด็กๆสมองดีเด็กๆจำได้อยู่แล้ว
มึงแน่ใจนะ
แน่สิเชื่อเด็กๆพี่เจโปจะเอาอะไร
กูเอายาสีฟันแมวกลิ่นสเปียร์มินต์สำหรับแมวผู้ใหญ่อายุ สิบแปด ปี สูตรผสมใบสะระแหน่จากดอยแม่สลอง รุ่น Double Attack Super Clean ผสมฟลูออไรด์สูตรกลางคืนไม่มีน้ำตาล รุ่นพิเศษเพิ่มมิ้นท์สองเท่า มีเม็ด bead เพื่อลมหายใจสดชื่น ขนาด ห้าสิบ กรัมหลอดสีฟ้าเอาสองหลอดในเด็ก
โอ้น้องเด็กพี่ว่าจดดีกว่าไหม
จำจำได้สิจำได้นะเด็กๆความจำดีพี่หมีเอาอะไรอีก
พี่ฝากซื้อข้าวร้านป้าแอ๋วหน่อยพี่เอาข้าวผัดเปรี้ยวหวานทะเลกุ้งไม่เอาหมึกไม่เอาเอาหวานหวานผงชูรสไม่เอาเกลือไม่เอาผักไม่เอาหัวหอมไม่เอามะเขือเทศเอาแต่แตงกวากับสับปะรดราดบนข้าวคลุกกะปิโปะไข่ดาวไม่สุกเกินไปนะขอแบบไข่แดงยางมะตูมอ่ะให้เขาใส่ซอสพริกมาด้วยพริกน้ำปลาเยอะๆเลยแล้วก็เอาไข่เจียวเปล่าๆหนึ่งถุง